สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าฮาโลวีนกันนะคะ Whoops โอเค เห็นไหมเนี่ย โอเค มีใครอยู่ไหม วันนี้มาในโทนขาวดำนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงกันหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าจะมาแต่งหน้า สวัสดีค่ะ อุ้ย มาแบบนี้เลย เราจะใช้สี palette ของ Urban Decay สวัสดีค่ะนะคะ ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ พิมพ์เข้ามาได้นะคะ โอเค สไตล์จะใช้ palette อันนี้นะคะ Urban Decay สี dark dark หน่อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ชื่อสีว่า Black Market ตลาดมืด เอ้ย อะไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นางแบบเขามีตาสีดำๆ เราก็จะใส่สีดำๆด้วย อันนี้ถ้าใครไม่ถนัดสีดำก็ให้ใส่แบบแนวแดงๆก็ได้นะคะ ใครดูอยู่ทักทายได้นะคะ <laughs> มาลอยด้วยความทุกข์ด้วยกัน อ๋อ โอ้ใช่ลอยกระทงเนาะ happy วันลอยกระทงด้วย เฮ้ย วันลอยกระทงกับวันไอ้นี่วันเดียวกันเลยอะวันฮาโลวีน วันปล่อยผีนะคะ ดิฉันก็จะมาแต่งหน้า ใช่ใช่วันลอยกระทง ต้องร้องเพลงลอยกระทงไหม <laughs> อย่างนี้ก็ได้เลยนะคะ ทาไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามันยังไงก็ค่อยแต่งเพิ่ม <laughs> ลอยให้ลืมแฟนเก่าใช่ไหม ได้ได้ ลืมไปแล้วไม่ต้องลอยก็ได้ Next week. Next week, not on Tuesday and Thursday.
Is that talking about a lockdown from Wednesday?
Oh, really?
Apparently. But they're nearly all sold out.
On live at the moment. Do it on Monday then.
Well, it's nearly all sold out except for Monday 1, 12 till 1.
Monday's fine, yeah.
Yeah? And we're going to, that's tomorrow.
Pick up or delivery?
Delivery.
Okay.
Tomorrow.
It's not tomorrow, but it's
Monday, the day after tomorrow.
Yeah.
Oh, I look scary, yeah.
No, but do you want what is it you want?
So we can update it tomorrow if you just put in the basket first. And okay. Thank you. Happy วันลอยกระทงแล้วก็ Happy Halloween ด้วยนะคะทุกคน เป็นประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวลูกค้ามาก็จะตกใจเบาๆ เอาไว้เอามาอยู่ฝั่งนี้จะได้ เอาหายหายหาย นี่นะคะ แต่งผีไปหลอกใครดี โอเค วิธีแต่งหน้าแบบง่ายๆ สวยแบบน่ากลัวน่ากลัว โอเค แล้วก็อย่าลืมที่จะทาลิป สีที่มัน โอเค ต้องลบอันนี้ออกก่อนสิเนาะ Oops. หมุน แล้วสีที่ใช้นะคะก็จะเป็น MAC Chestnut Lip Liner วาดลงไปเลย นี่ดูขาวดำไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาให้ดู <laughs> ดูสีเต็มๆนะคะ แต่งหน้าต้อนรับลูกค้า Yeah.
Do you want to put one in your account for about 10 days' time?
I will.
What, delivery or collection, whichever, I don't mind, but
Okay, I'll do that.
probably delivery better.
Mm-hmm.
And yes, it looks scary. Proper scary. <laughs>
Oh, I had to remove it.
What?
<laughs> Go like this.
I think we've got a witch's hat for you somewhere.
I might be in the loft.
Well, I was going to go up there when the rain stopped.
Pardon?
I was going to go up there when the rain stopped.
น่ากลัวไหมอ่ะ <laughs> ทุกคนจะบอกว่าสตาร์ทำอะไรสตาร์เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะโหมดฮาโลวีนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปหาเสียงเพลงฮาโลวีนแบบหนึ่งนะคะแบบเดียว เดี๋ยวมา Stuart, can you tell Alexa to turn on Halloween music? Spooky.
You what?
<laughs> Spooky music.
Do you want Alexa in there for a while?
No, she can do it from that room and then
But then I might be watching TV or doing something.
Okay, just for like 2 minutes.
Alexa, volume, max volume.
สั่งงานได้นะคะทุกคน Thank you. เดี๋ยวอีก2 นาทีเราไป <laughs> ได้ยินไหม อันนี้spooky แล้วเหรอ ก็เป็นด้วย เดี๋ยวทำตาน่ากลัวน่ากลัวให้ดู